สวัสดีตอนเช้าค่ะ วันนี้ที่บ้านสวนวันหวานนะคะ พาชมสวนกล้วยวันหวานค่ะ นี่กล้วยหอมนะคะ อายุหกเดือนนะคะ แล้วข้างๆนี่นะคะ เป็นกล้วยน้ำว้าที่ปลูกพร้อมกันนะคะ อายุหกเดือนเหมือนกัน หลายๆคงกังวลว่าดินเป็นยังไง ดินปลูกได้ไหม เดี๋ยวจะพาชมดินของสวนวันหวานนะคะ ว่าเป็นยังไง ดินที่สวนจะมีสองแบบค่ะ ก็จะเป็นดินอย่างเงี้ยค่ะ เวลาโดนน้ำจะเป็นดินอุ้มน้ำเป็นดินเหนียวนะคะ อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นอีกอีกประเภทหนึ่งค่ะ หลายๆสวนคงเป็นดินแบบนี้นะคะ เป็นลักษณะคล้ายๆดินลูกรังผสมค่ะเนี่ยค่ะ จะมีก้อนลูกรังผสมอยู่นะคะ ที่สวนวันหวานก็ในแปลงเดียวกันจะมีดินทั้งสองประเภทเลยค่ะ ทั้งดินเหนียวดินอุ้มน้ำแล้วก็เป็นดินเรียกว่าดินลูกรังมีลูกรังผสมอยู่ค่ะ เดี๋ยวจะดูเดี๋ยวจะพาไปดูว่าเบื้องหลังกว่าจะมาเป็นสวนกล้วยแห่งนี้ ในการเลือกหน่อในการแต่งหน่อนะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะ ว่าแต่งหน่ออยู่กับแม่เป็นยังไงแล้ว การเกิดของหน่อเกิดแบบไหนลักษณะแบบไหนเดี๋ยววันหวานจะพาไปชมนะคะ